เรื่องดีๆมีมาเล่าคลิปนี้ ขอนำเสนอชีวิตไร้ขีดจำกัดแม้ไร้แขนขามาแต่กำเนิดของ Nick Vujicic ถ้าตอนนี้ใครที่กำลังรู้สึกท้อแท้ หมดหวัง หมดศรัทธา หมดความเชื่อในตนเอง เพราะต้องเจอกับปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงาน ปัญหาครอบครัว ปัญหาการเงิน ปัญหาการเรียน หรืออาจจะโดนดูถูกเหยียดหยาม โดนคนอื่นกลั่นแกล้ง โดนคนอื่นนินทา หรือโทษโชคชะตาว่าไม่มี ไม่รวย ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นสักที อยากจะให้ลองเปิดใจและได้สัมผัสเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ชื่อ Nick Vujicic นิกเกิดมาโดยไม่มีแขนและขาทั้งสองข้าง ขณะที่มีเท้าสั้นๆที่ลีบเล็กหนึ่งข้าง ซึ่งประกอบด้วยนิ้วเท้าเพียงสองนิ้วเท่านั้น ตอนที่นิกเกิดมานั้น พ่อกับแม่ของเขาคิดว่าลูกชายของเขามีร่างกายที่ไม่แข็งแรง และอาจจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน แต่หลังจากที่แพทย์ได้ทำการตรวจร่างกายอย่างละเอียดแล้ว จึงพบว่า นิกมีร่างกายที่แข็งแรงเหมือนเด็กทารกทั่วไป และนั่นคือจุดที่ทำให้พ่อและแม่ของเขายอมรับความจริง และได้ตัดสินใจที่จะเลี้ยงดูเขาอย่างดีที่สุด ถึงแม้ว่านิกจะเติบโตมาด้วยการเลี้ยงดูจากครอบครัวเป็นอย่างดี แต่เขากลับเป็นโรคซึมเศร้าอย่างรุนแรง เมื่ออายุได้สิบขวบ เขาตัดสินใจฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงในสระน้ำ ที่เขาทำแบบนี้เป็นเพราะว่าตลอดเวลานั้นนิกถูกมองจากสังคมรอบข้าง โดยเฉพาะที่โรงเรียนของเขา กลุ่มเพื่อนๆต่างล้อเลียนในความพิกลพิการของเขา คอยหาทางกลั่นแกล้งเขาตลอดเวลา โดยหนึ่งในเหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนใจให้เขามากที่สุดคือ การที่เขาโดนเพื่อนประมาณ สิบสอง คนรุมแกล้งและประณามว่าเขาเป็นตัวตลก ตลอดเวลาที่ไปโรงเรียนเขาไม่มีความสุขเลย ทุกๆวันเขาเก็บเรื่องเหล่านี้มาคิดไว้ในใจโดยไม่บอกใคร เขาจมอยู่กับความทุกข์ที่คนอื่นมอบให้ จนทำให้เขาคิดว่าการที่เขามีสภาพอยู่แบบนี้ต่อไป จะยิ่งทำให้เป็นภาระของพ่อแม่ เขาเลยตัดสินใจฆ่าตัวตาย แต่ไม่สำเร็จ แต่แล้ววันหนึ่งก็เป็นวันที่ทำให้นิกได้เปลี่ยนไปจากเดิม เปลี่ยนเป็นคนละคนอย่างสิ้นเชิง เมื่อแม่ของเขาได้นำข่าวในหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งมาให้เขาดู คนในข่าวเป็นคนพิการที่ถูกตัดแขนตัดขา สภาพร่างกายของเขาคนนั้นไม่ต่างอะไรจากนิกเลย แต่สิ่งเดียวที่แตกต่างคือ เขาคนนั้นไม่ยอมแพ้กับการใช้ชีวิตของเขา ตั้งแต่นั้นนิกก็เริ่มเปลี่ยนความคิดและหันมารักชีวิตของเขา เขาเปิดใจยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น และรักความมหัศจรรย์ที่เขาได้เกิดมา เมื่อเวลาผ่านไป นิกเริ่มเติบโตขึ้นด้วยมุมมองและความคิดดีๆจากครอบครัว เขาเริ่มหัดทำทุกอย่างด้วยตัวเอง โดยเขามีความคิดว่าไม่อยากเป็นภาระของใคร และเขาขอให้พ่อกับแม่ปฏิบัติกับเขาเหมือนคนปกติ นิกอยากใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป ดังนั้นจึงทำให้เขาเริ่มหัดทำสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำ เขียนหนังสือ เล่นกระดานโต้คลื่น และแม้แต่เตะฟุตบอล เขาเริ่มแสดงให้ทุกคนเห็นว่า ด้วยร่างกายของเขาที่มีจำกัด แต่ความจำกัดนี้ไม่สามารถจำกัดการใช้ชีวิตของเขาแบบคนทั่วไปได้ เขาบอกว่า เมื่อเราตกอยู่ในสถานการณ์ของปัญหาที่มันไม่มีทางที่จะแก้ไขได้นั้น สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ยอมรับความจริงและก้าวเดินต่อไปให้ได้ นิกจบการศึกษาด้านบัญชีและการวางแผนด้านการเงินจาก Griffith University ที่ออสเตรเลีย หลังจากเรียนจบ เขาอยากจะมีอาชีพเป็นนักพูด จึงตัดสินใจติดต่อไปยังโรงเรียนต่างๆ เพื่อพูดให้กำลังใจและสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เด็กๆ แต่ช่วงแรกเขาโดนปฏิเสธจากทุกโรงเรียน ไม่มีใครที่จะสนใจเรื่องราวของชายพิการคนนี้ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ยอมแพ้ ยังคงหาทางติดต่อไปที่โรงเรียนอื่นๆต่อไป จนมาวันหนึ่ง เขาได้รับการตอบรับ แม้ครั้งแรกจะมีคนฟังเพียงสิบคน แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาท้อ จนในที่สุด เขาก็มาถึงจุดที่รู้ว่า สาเหตุที่เขาเกิดมาเป็นแบบนี้ ก็เพื่อจะส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับผู้คน เขารู้แล้วว่าตัวเขาเกิดมาเพื่ออะไร ด้วยเหตุผลนี้ จึงทำให้เขายังคงเดินหน้าทำสิ่งนี้ที่เขารักมาตลอด และในที่สุด เขาเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น และสุดท้าย คนจำนวนมากทั้งโลกก็ยอมรับในตัวเขา นิกเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังมากในปี สองพันเก้า และได้มีโอกาสไปแสดงหนัง ถ่ายทำสารคดี มีโอกาสได้เขียนหนังสือของตัวเอง นิกกลายเป็นที่จับตามองของสื่อทุกสำนัก จนทำให้ทุกวันนี้ เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักพูดที่สร้างแรงบันดาลใจที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลก ก็ทำให้โลกเห็นว่าไม่มีอะไรที่จะมาขวางกั้นชีวิตของเขาได้ เขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่กำลังประสบปัญหาในชีวิต ต่อสู้อดทนกับความยากลำบาก คนที่ร่างกายสมบูรณ์ครบ สามสิบสอง มีนิกเป็นไอดอล นิกได้กล่าวว่า เราทุกคนต้องเจอกับปัญหาหนักในชีวิตของตัวเองทั้งนั้น การที่เรากำลังมีปัญหาในชีวิต ไม่ได้แปลว่าชีวิตของเราจะต้องจบสิ้น เมื่อเราไม่ยอมแพ้ เราก็จะมีโอกาสหาวิธีลุกขึ้นสู้ใหม่ได้เสมอ ขอแค่ให้เรามีความเชื่อ มีศรัทธาในตัวเรา ว่าเราจะสามารถผ่านพ้นไปได้ และทางเลือกของเราคือ เราจะมัวนั่งจมอยู่กับปัญหา หรือจะลุกขึ้นต่อสู้กับมัน เขายังย้ำว่า ไม่มีคำว่าพ่ายแพ้ จนกว่าเราเท่านั้นที่จะยอมแพ้ นิกยังบอกอีกว่า ทุกๆ ครั้งที่เมื่อเขาเจอปัญหาและเมื่อเขาต้องล้มลง เขาจะลองทำ ลองแก้ปัญหาโดยไม่หยุด จนกว่าจะหาวิธีจะเดินหน้าต่อไปได้ ถึงแม้ว่าเขาจะต้องลองทำเป็นร้อยๆครั้งก็ตาม นิกได้แต่งงานและใช้ชีวิตที่มีความสุขกับภรรยาสาวสวยลูกครึ่งญี่ปุ่นเม็กซิกัน ปัจจุบันทั้งคู่มีลูกที่น่ารักด้วยกันสี่คน เรื่องราวของนิกบอกกับเราว่า หากชีวิตของเราไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเลย ก็อย่ามัวแต่เฝ้าวิงวอน เฝ้ารอและร้องขอ ให้เรานั้นสร้างปาฏิหาริย์ในชีวิตของเราขึ้นมาเอง ร่างกายที่จำกัดของเขาไม่อาจจำกัดการใช้ชีวิตของเขาได้ ความยากลำบากในการใช้ชีวิต ไม่ได้ทำให้เขาต้องมาคอยขอความช่วยเหลือจากคนอื่น